สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวอนกอเก่า ก็จะพบกันหลังหวยออกนะครับ หลังจากหวยออกแล้วนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกหกนะครับ เลข ผลของการออกสลากกินแบ่ง ของรัฐบาล ในรางวัลที่หนึ่งก็ก็มีอย่างสี่นะครับ ครับ รางวัลที่หนึ่ง สองห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ นี่เป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับ สำหรับเลขท้ายสองตัวหรือเลขข้างล่างนะครับก็ออกเก้าหนึ่งนะครับ ครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับผลของการออกสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ สองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดนะครับข้างบนข้างล่างก็เก้าหนึ่งนะครับ ก็ ผลของการออกก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าสิ บ่เข้าตามเป้าปานใดนะครับเพราะว่า พิจารณานะครับก็เป็นแล้วครับเนาะ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โชคดีเพิ่นเนาะครับเนาะหรือเป็นจังไดนะครับ ส่วนผมเองก็ บ่โชคดีหรอกครับ ผมก็ไป ซื้อเลขหวยสัญจรนะครับ ที่ ที่ตามหาข้อมูลมานะครับก็มันก็บ่เข้านะครับ ก็ไปซื้อแปดหนึ่งนะครับ อายุของยาโมนะครับ กับปีเกิดของเพิ่นนะครับ สามเก้าห้านะครับ ซื้อแปดหนึ่งนะครับเป็นส่วนมากครับห้าห้านะครับ ครบรอบ ห้าร้อยห้าสิบห้าปีของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็บ่เข้านะครับ ซื้อแปดหนึ่งนะครับคิดว่าจะออกแปดหนึ่งนะครับ ไปออกเก้าหนึ่งนะครับ เจ้ามือเขาก็บ่ใจนะครับ เพราะว่ามัน บ่แม่นเก้าหนึ่งนะครับซื้อแปดหนึ่งออกเก้าหนึ่งเลยบ่ใจนะครับ เป็นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีพ่อเนาะครับเนาะ คันท่านได้โชคดีก็ ดีใจนำนะครับ สำหรับท่านใดบ่โชคดีก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ มันก็เป็นสิล่ะครับมันก็ การคาดหมายหรือว่าความฝัน ก็เป็นคือความฝันนะครับบางครั้งก็ฝันคิ้วฝันถึก ก็เข้าบางครั้งก็ฝันบ่เข้า ส่วนเลข คำนวณก็ งวดที่หลุดก็หลุดหลุดงวดที่เข้าก็เข้านะครับก็ถือว่าเป็นของธรรมดานะครับ ก็ ท่านใด โชคดีก็ดีแก่นำนะครับก็เพราะฉะนั้นนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับ ก็ งวดต่อไปก็ จังกันเบิ่งกันไปอีกนะครับ ก็สำหรับผม ที่ลงคลิปไปหลายๆนะครับ หลายๆสำนัก ก็หลุดเป็นส่วนหลายนะครับ ส่วนที่คลิปที่ถือนะครับ ก็มีอยู่ สี่คลิปนะครับ ที่ถือนะครับ หรือว่าสี่สำนักนะครับ ความฝันก็มีนะครับของสำนัก เลขคำนวณก็มีนะครับ ก็ก็เป็นจังซี่นะครับนี่ เลขกัน ที่เข้านะครับ คลิปแรกก็เป็นของ ล่ำแก้บนนะครับ ล่ำแก้บนนี่ หลังจากได้โชคแล้วว่าล่ำถวาย ดอกไม้พวงมาลัยให้แก่ ผู้พญานาคที่วัดอภิสิทธิ์แวงม่วงนะครับ เพิ่นก็ได้ เจ็ดเก้าสี่นะครับเพิ่นซื้อหกกลับนะครับ กลับไปกลับมาก็เป็น เจ็ดเก้า เจ็ดสี่เก้าสี่นะครับ มาตัวกลับอีกก็จะเป็นเก้าเจ็ด สี่เจ็ด สี่เก้านะครับ เพิ่นก็เลยถืกนะครับ เพราะว่า คันท่านใดได้ตามได้ฟังได้เห็นก็ ก็คือสิ โชคดีอยู่นะครับ ล่ำแก้บนของคณะนาคอนะครับ ที่มาล่ำถวาย แก้บนที่วัดอภิสิทธิ์เวียงม่วงนะครับ ต่องวดอันนี้เพิ่นมาล่ำวันที่ สิบเจ็ดนะครับที่สิบหกเลขออกเพิ่นมีโชคแล้วเพิ่นก็มาล่ำแก้บนเลยนะครับ อันนี้คิดว่ามืออื่น หรือนี่ก็หวังว่าของสี่ มาล่ำแก้บนอีกจังเบิ่งกันไปอีกนะครับ ก็ถ้าท่านได้ได้โชคดี ก็ดีจะนำนะครับกันได้ซื้อนะครับถ้าได้บ่โชคดีก็จังเอาที่หลังนะครับ ครับนี่เป็น เป็นคลิปที่แรกนะครับ ครับสำหรับคลิปที่สองนะครับก็เป็นคลิปของพ่อดาวคนฝันแม่นนะครับ เพิ่นก็ฝันว่าได้กับเขา กล้วยกระสอบนะครับกล้วยตายอยู่แต่ล่างนะครับเพิ่นก็ให้มาวันวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับเพิ่นให้มาสองสองกับสองหนึ่งแต่ว่าตัวนี้บ่มั่นใจนะครับ เลขสามตัวนี่เพิ่นตีออกมาก็ เก้าหนึ่ง สี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เขาเก้าหนึ่งนะครับไปกับบนล่างนะครับ กับเขาเก้าหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นความฝันของพ่อดาวนะพ่อดาวคนฝันแม่นนะครับ ก็เขา เก้าหนึ่ง ตรงๆเลยนะครับ กันท่านได้ได้ติดตามได้ลงทุนนำก็คือสิ โชคดีอยู่นะครับดีใจนำนะครับสำหรับท่านใดบ่โชคดีก็ เอาแต่เอาที่หลังก็ได้นะครับก็คงที่มีอีกนะครับ ครับก็สำหรับคลิปที่สามนะครับก็เป็นคลิปของพระอาจารย์ปริศนานะครับ เรียกสูตรคำนวณนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับให้มาแล้วงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ เพิ่นก็วิ่งหนึ่ง หลักสิบล่าง นะครับ แล้วก็ เพิ่นก็ให้ตัวเดียวนะครับ หนึ่งเก้านะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ เลขแววตัวกลับนะครับก็ถือว่าถืออยู่นะครับ ของพระอาจารย์ปริศนา นะครับขณะท่านได้ ได้ซื้อนะครับได้ลงทุน ซื้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกลับไปก็ก็สิโชคดีครับครับอันนี้เป็น ของพระอาจารย์ปริศนาเลขสูตรคำนวณนะครับล่างอย่างเดียวนะครับ วิ่งหนึ่ง หลักสิบล่างนะครับ เพิ่นก็เลยใส่ให้หนึ่งเก้ามันก็เลยมาออกตัวกลับนะครับ หลักสิบมาเป็นหลักหน่วยเลยนะครับ ก็ถือว่าถึกนะครับ อันนี้เป็นของอาจารย์ปริศนานะครับ ครับสำหรับคลิป ที่สี่นะครับคลิปสุดท้ายนะครับเป็นคลิปของพ่อเวนะครับ พ่อเวก็ให้มาอีกแล้วเด็ดๆสองคู่นะครับห้ามพลาดนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ เพิ่นเอาให้สองคู่นะครับ เรียกพระอาจารย์มาเอามาให้นะครับ สำนักของอาจารย์เพิ่นนะครับ ข้างบนเพิ่นให้ เก้าเก้านะครับ ข้างล่างให้เก้าหนึ่งนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เพิ่นก็ว่าเลขเก้าเก้าเป็นข้างบน เก้าหนึ่งเป็นข้างล่างนะครับอันนี้เขาเขาตรงๆเลยนะครับ เก้าหนึ่งนะครับ ข้างล่างนะครับ ท่าน เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมท่านใดได้ติดตามนะครับ ก็คงที่โชคดีนะครับ เก้าหนึ่งข้างล่างนะครับมีเลขสองตัวนะครับข้างบนก็มี เพิ่นก็ให้ เก้าเก้า ข้างล่างก็เก้าหนึ่งมีเท่านั้นนะครับของพ่อเวนะครับ สำนักเพิ่นให้มานะครับเลขสองคู่นะครับท่านใดได้ลงทุนได้เห็นก็คือสิโชคดีนะครับ ก็ดีใจนำนะครับสำหรับท่านใด บ่โชคดีบ่ได้ในงวดนี้ก็ ต้องงวดหลังนะครับก็ว่าคงจะมีอีกนะครับ ก็ก็มีเท่านี้นะครับ ครับก็สำหรับท่านใดที่ บ่มีโชคนะครับก็รองวดหลังนะครับ สำหรับ ของอาจารย์สำนัก ที่หลุดนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ เขาก็เคส ต่อไปนะครับ ทำต่อไปเป็นหน้าที่นะครับ ก็ คงสิ เข้าในงวดต่อไปนะครับคงสิบ่หลุดนะครับก็เป็นกำลังใจกันซึ่งกันและกันนะครับ ผมก็ทำหน้าที่ของไปของผมไปครับของท่านก็ทำไปนะครับเพราะมันเป็นหน้าที่นะครับ ก็เป็นกำลังใจกันซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ก็หวังว่าคงสิเป็นกำลังใจให้กัน ซึ่งกันนะครับ ก็หวังว่าคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้นะครับ ในท้ายที่สุดนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับได้ มีกำลังใจนะครับที่ เดินไปข้างหน้า ด้วยกันนะครับ พบกันอีกในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ